ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรครับเจริญพรเจริญพร
ครับ
ใครอยู่วัดจักมือบ่ได้เบิ่งฮอดเลขฮอดเบอร์
ครับปู
ค่ะปู่
ฝันกับฝันเบอร์
ครับ
<laughs>
โอ
แม่น้ แต่เมื่อคืน เลขก็เฮ็ดเอง
<laughs>
<laughs> ต้นไม้ก็ปลูกเองเนาะ
ครับ
เมื่อคืนเดี๋ยว
<laughs>
ครับปู
ทำนายฝันกันบ่
ครับ
ไปเผือกกันมาคือปอ
ครับอันนี้ก็ปู
งูเห่าเผือกฝันเห็นงู
ฝันเห็นงูเห่าเผือก
แม่นเป็นงูเห่าอะงูเผือก
ครับ โอ้ ตัวใหญ่บ่ปู
บ่ได้ก็ซ้ำงูเห่านี่แหละ
โอ้ครับ งูเห่าเผือกครับท่านผู้ชมครับโอ้
งูเห่า
ครับ
งูมันเคยกันแต่งูนี่มันมีสองจุด
ครับปู
มันออกนี่ถ้า2 2 7 6อันนึงก็726มันสิอยู่นี่แหละ
ครับ เอาคือมีเจ็ดคือมี795น้ำปูอันนี้ตัวนี้
แต่วันนี้ มันเขียนไว้มันก็เคยออกแต่มันมีงูเห่างูมันหลายงูไหม
เคยออกมาปู ครับ
แต่เนี่ย
งูเผือกมันบ่ปู่
แล้วติ๊กไว้นี่มันงูมันสิอยู่ในนี่แหละเลขแค่นี้
อืม ครับ อืมีตัวใดเนี่ยปูเดี๋ยวนะครับผม
แต่เนี่ยอันแต่ทางงูตายเป็น07
ครับ
อืม
แต่งวดนึงอยู่ในน้ำมันเป็น6
ทางงู
672
672ดิ
อืม
คือเอาตัวนี้เลย
ปู ครับ
ค่ะ
โอ้มันเข้ากับ
อืม
เลขสูตรพอดีเนาะปู่เนาะ
คือฝันมันที่เป็นระยะนี้
ครับปูเอา วงไห้เลยบ่ปู
เขาเรียกฝัน
ฝันเลขฝันเนาะปูเนาะ ครับ
งูเห่าเผือกบ่แม่นพญานาคบ่ปู่
งูเนาะ
งูยัง
งูก็ยังว่างู
พญานาคมันตัวใหญ่ก็ยังว่างูเห่า
ครับงูเห่าเผือก
<laughs> งูเห่าในน้ำงูเห่าในน้ำ
ครับปู
แต่ที่นี่ <laughs> มันสิอยู่ระยะนี่ละอัน726 627นี่
ครับ
เอาอันนั้นเลย726นี่แหละมันสิ
ครับปู
มาแค่นี้แหละ
ค่ะ
แค่นี้มาปู
เรียกฝันนี่แม่นมันสิซับหน้าซับหลังมันก็มันมา 27แล้ว
อ่า ครับ
มันก็ เห็นอยู่ในน้ำน้ำแต่ว่าน้ำในแน่มันก็สิเป็นนั่นแหละ แต่พันที่น้ำมันเป็นสอง
เป็นสองที่ปู
แม่นลัทธิเป็นสอง
ค่ะ
สองก็ต้องเอาเพิ่มตัวหนึ่งคือตัวนี้แหละคือ26เลย
ครับปู
ครับ26ก็ตกนั่นไว้ได้แต่มันมีนี่ครับมา
ครับ
ตัวนี้
ครับปูเอาปูจะฟันคู่ใดปู
โอ
โอ้้
ตัว
27
แมนตา
ค่ะ
ครับ
เรียกเขาคำนวณเป็น28
28บ่ปู
แมน
ค่ะ
นั่นแหละ28คือ
โอ้
เอาตัวนี้ไว้เพราะว่าเพื่อลดก็เป็น26เพื่อขึ้นก็เป็น28นั่น
ครับปู ครับ
ค่ะ
แหละพอดีเอาตัวเดียวนี่ตัวกลางนี่แหละ
อืม
คือเน้นหลักสอง
เน้นหลักสองเนาะปูเนาะ
แมนนี่แหละ
ค่ะ
ครับผม
หนึ่งได้สอง คือเนี่ยมันกับเขาตัวนี้นี่ถ้ามีตัวนี้ก็มีแค่26กับ27 พอตัวนี้ละนี่
ครับ ครับ อืม
อืมครับ
ถ้าตามทำนายฝันเนาะปูตามที่ฝันเห็นงูเห่าเผือก
แมน
ส่วนก็จะเป็น 726
บ่ มันอยู่ระยะนี้อะสามตัวอยู่
ครับปู
ค่ะ
งูมันจำบ่ได้โดน
บอ บอ27 28กับ26นี่เนาะปูเนาะเอาปู
แมนตัวนี้กันฮะ
ชุดบนจะฟันคู่ใดครับ
สุดบนเด้
บน ครับ
บน8 8กับ9
ครับ
8กับ9บ่ทันได้เบิ่งเด้อบนเดี๋ยวนะ
ครับปู
8กับ
แสดงว่ายังว่ามั่นใจว่าปูที่จะได
เอาคู่เครื่องนี่
นี่
คู่เครื่อง
ครับผม
แมน
ค่ะ
8191ด้วยนะปูเนาะ
แมนเอานี่แหละ
ครับ ถ้าว่า
นี่แค่นี้
882บนนี่82กับชนกับ28ล่างเนาะปูเนาะ
แมน
ครับ
แค่นี้แรกๆนะ
ครับปูโอ้ครับนี่ครับปูฟันให้แล้วครับผม ย่ำครับปูฝัน ฝันมือขึ้นนี่บอกปู
แมนเพื่อน
ฝันมือขึ้นฝัน สดสดร้อนๆครับปูฝันเห็นงูเห่าเผือก ครับ ตามทำนายฝันปูวา726ครับผม ครับ นี่ครับกระตรงตัวที่ปูเน้นให้ล่าง คู่เดียว27ปูวาทาร่องกับ26เท่านั้นเนาะปูเนาะ
ครับวันนี้ออกตัวใดล่ะ
19บ่ปู
ด้านบน
ครับ โอ้นี่ครับชุดบน ครับ
เพื่อ
มี FC ถามมาหลายอยู่ว่าปูบตีตารางคือเก่าบ่ครับ
แต่ล่างมันบ่นั่นแหมมันบ่ได้เฮ็ดกันอยู่นี่แหละ
ครับปู ครับอยู่ในนี่แหละมันว่าปู
คือแน่ๆคือนี่ คือ7กับ8นี่อันนี้สุดเต็มไว้เด้
ครับปู
สุดเต็ม คือ7 8 9นี่คือ0 1 2ออกมาใส่นี่
ครับ
อืมครับ
จะมีเห็นบ่บนกับล่าง
ครับผม
ค่ะ
นี่0 1 2ตอนนี้แน่นั้น ศูนย์นี้มันบ่ค่อยหลุดนะแต่ว่า7กับ8นี่มันเด่นล่าง
ครับ
แต่ว่า8กับ9ก็เด่นบนบัน
ครับปู
ไปทั้งบนแหละ0 1ก็ แต่7กับ8 0 1มันก็เป็นบน
ครับ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง7กับ8 นี่
สามตัวบนบ่จับให้บ่ปู
3ตัวบนเด้
ครับผม
3ตัวบน
เออเลขฝันเนาะ
อันนี้เหล็กฝันปู
เลขฝัน
บ่ท่านได้นั่นเลย
ครับปู
บ่ได้เฮ็ดเรียกเฮ็ดเบอร์แค่นี้แหละ
ครับ แต่ยังนี่นะปูเนาะ
แม่น
ชุดบน ครับ ตามที่ปูว่าเด่น8กับเก่าด้วยครับท่านผู้ชมครับ80 81 82 90 91 92 มือนี้
ถ้ามักเก็ตก็ใส่เอานี่ผู้ใดมักเก็ต
มาเก็ตกับ 71 70 72นะครับ
ค่ะ
แม่น
หลัก7
แม่นแค่นี้แหละ
แต่ว่าบเด่นทอ8กับเก่าบ่ปู
แม่น
ครับ
7กับ8นี่มันเด่นล่างอะเด้
ครับผม
มันไปล่างหลายแต่ว่าอาจได้ทั้งหมดทั้งล่างแหละ7กับ8นี่
ค่ะปู่
ครับ
มันเด่นอยู่
นี่ครับ
7กับ8 คือสองตัว
ปูฟัน ปูวงกลมให้มันนี่ครับผม81 91เท่านั้น เนาะครับเนาะ นี่ครับ มือนี้มาปูวงกลมให้เด้อครับผมส่วนล่างครับเด่น8กับ7คือเก่าเนาะปูเนาะ
แม่น
ปูวงกลมที่27ครับ ปูมีเพิ่มขึ้นมาคือปูฝันเมื่อคืนนี่กับฝันเห็นงูเห่าเผือกเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ ทำนายฝันครับถ้าฝันเห็นงูเห่าเผือกปูว่า726ปูกะ เพิ่มเติม นี่ครับ ร่องไว้26ปูว่าชุดล่างปูมี27 28 37 38มือนี้ปูวงไห่ที่ 27ปูตัวนี้กะ ลอตเตอรี่นี่ก็หาบ่ได้
อืม
สองบ่นั่นก็28
28เนาะปูเนาะ
แม่น
ครับผม
28แฮ่งหาบ่ได้เลยล่ะค่ะ
บ่ได้ก็เอา 26
ค่ะ ค่ะ
26เนาะปู
แม่น
แมน
เมื่อวาน
ค่ะ
ครับผม
ได้ตัวใดก็ตัวนั้นแหละ
อ่า
เมื่อวานก็ไปสว่างไปหาอยู่ปู่
ค่ะ
ครับ
27บ่มี
นี่ครับ ปูฟันนี่ครับผมหางเดียวนี่
แต่งูเห่านั่น
ครับปู
คิดว่ามันน่าจะเป็นนี่แหละ2662นี่แหละ
26นี่บ่ปู
แม่น 6 2662 นี่ถ้า
อื ม
ค่ะ
นั่นมาถ้าบ่มาเป็น92 มัน
ครับ เป็น 92เนาะปู
ติดนั่นไปแต่ในเนี่ยคือ
ครับผม
เรียนไว้เลยนี่3คู่นี่
ครับ
คือเนี่ยเขาจับ 2ถ้า
อืม
ค่ะ
อืม
ฝันเห็นงูในน้ำนะ
ครับ
ลัทธิฝันเห็นน้ำมันเป็น 2นั่น
ครับ
อืมครับ
อืม
แหละแต่งูเนี่ย มันสิเป็นหยังเท่านั้นงูนะ
งูนี่ก็เป็น7แล้วค่ะปู่
อืม
มันเป็นลัทธิลังที่มัน
อืม
ค่ะ
ไปเขียนไว้หลายๆไหม
ครับผม
มี6 7 8ลังเทียเป็นได้บ่เด้
อืม แม่นค่ะปู่
ครับ
งูตอนนี้เนี่ยคือจับ 2เลยใส่เลยนะ
อืม ครับ
นั่นก็คือ26 27 28มีเปอร์เซ็นต์ถ้าตัวใดตัวหนึ่ง
อืม
แต่มาก็
ครับ
มักเลขฝันปู่อยู่เดะ
เลขฟัน
อืม
726นี่เนาะ
แต่ฝันแต่เก่ามันก็อยากนั่นเนาะดิแต่ฝันนะ
ครับ พ่อปัวเพราะว่า 27 28นี่มันดังหลายมันก็จะแฉลบมา
เห็นไหม มันก็ แม่นมา
26 ค่ะ
26นี่ละปู
2662
ย้านแม่นอยู่ค่ะ
มันเป็นได้
ครับคือ งวดเมื่อกี้08ดังแห้งกะ มา17
คืองวดมันกับฝันเห็นนั่นเขาเจ้าเปิดไฮโลกันบ่
ครับปู
ค่ะ
5 6เอี้ยวนั่นก็สงสัยเอี้ยวมันเป็นหยังคือเป็น 0 ยังตามนั่นน่ะ
อืม ครับผม อ่า
มัน บ่มีมันก็เป็นแค่60กับ6
ครับปู
ค่ะ
61 แม่น
ครับผม
ครับ
แม่นค่ะ
แต่งวดนี้เป็นงูลัทธิมันก็เป็นนี่แหละ
อืม ฝันเห็นงูเนาะปูเนาะ ครับ อืม
แต่
เอา
ต้นนั่นก็สิฝันเห็นจักหน่อย
ครับ
เด็กน้อย ก็ งวดนั้นเว้าเรื่องเห็นจักหน่อยมันเป็น92นี่บ่งวดนั้นไหม
92ครับปู
ที่เฮาว่าอัน0งวด 03 03กับอัน93มันออก92ก็นี่แหละ
อ่า ครับปู
อืมครับ
เนี่ยฝันเห็นคืองวดนั้นแหละ
อืม ครับปู
งวดมันกับอันคือกันกับอันมันออกกัน6ก้อน1 196มันเฮาเลยเอาหามาใส่อีกมันก็เลยลดมานี่
ครับ อืม ครับปู
งวดนี้
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะคะแนวทางของปู่ 72เนาะค่ะในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 2565เนาะค่ะ ปู่เพิ่นได้วงกลมให้แล้วเนาะค่ะบนเนาะค่ะ 9181เนาะค่ะร่อง 92เนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขล่างปู่ก็ให้คือกันเนาะค่ะวงให้แล้วคือ 27เนาะค่ะ ตัวร่องก็คือ 26เนาะค่ะแนวทางความฝันของปู่ก็คือ 726เนาะค่ะค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นจะเข้าจะหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ